สวัสดีมื้อเฮ็ดงานค่ะทุกคน แดดก็ร้อนร้อนค่ะ ในการเฮ็ดงานแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ ร้อนหลายค่ะ มื้อนี้ก็โชคดีนะคะ ได้เป็นงานตักค่ะทุกคนนะคะ
ตอนนี้ก็ขึ้นงานนะคะ มาลงงาน ขึ้นงานเสร็จแล้ว กำลังรอ ทีมงานกำลังตัก นะคะ เป็นท่าอย่างบ่ได้หลายเนาะค่ะ การเฮ็ดงานแต่ละมื้อก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เที่ยวที่ 3 นะคะ ของงานมันมีงานหลายงาน หลายซัพพอร์ตนะคะ หลาย ซัพพอร์ตหัวหน้าหลายๆคนก็เลยงานบ่ค่อยได้ฟิกปานใดว่าสิขึ้นหยังขึ้นหยัง ในแต่ละมื้อนะ แดดก็ร้อนร้อนค่ะ โอ้ย สภาพถนน เละตุ้มเป๊ะ
พอถึงเวลาเลิกงานนะคะ เราก็สิเดินทางกลับค่ะ มื้อนี้กลับทางถนนใหญ่เนาะค่ะ วิ่งอ้อมแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าถนนมันพังหลายเนาะค่ะ ทางดิน หลุมกันหลายค่ะ ขี้คร้านเก่งนะคะขับมอไซค์ก็ดี
ก็ได้ต้องเบรกอ่ะ
ขับรถใหญ่นี่ก็
เอ๊ะมาจังเลยเนาะ
พอแรงล่ะค่ะตกหลุมหลายเนาะค่ะแต่มื้อนี้ก็เลยออกถนนใหญ่นะคะ
สองคันเนี่ย
เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ
มอไซค์เยอะ
เบนก็สิพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันซะก่อนนะคะ ก่อนสิกลับถึงห้องนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะ เราก็สิไปลุยก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำนะคะ มื้อนี้ก็สิจัดพิเศษกันคนละถ้วยคนละถ้วยเลยจ้า น่ะ เพิ่นก็สิกินแบบแซ่บๆกันนะคะ มื้อนี้ก็ได้จัดเส้นหมี่นะคะ น้ำตกนะคะ เจ้าเก่า อู้ย แซ่บๆค่ะ นะคะ มื้อนี้เบนจัดเลยค่ะ ผักเต็มถ้วยเต็มจานนะคะ กินเต็มที่นะคะ ร้านนี้ก็สิมีพริกสดจิ้มกะปินำนะคะ เพิ่มความเผ็ดไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็สิแซ่บอร่อยนะคะ นานๆที่ได้กินนะคะ เมนูนี้ก็บ่แม่นว่าสิได้กินดุ อู้ย จะแม่นสวบเก่งเนาะค่ะ <laughs> แซ่บๆค่ะร้านนี้ ร้านประจำเวลามาซักผ้าก็สิมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนี้ตลอดค่ะ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้มาซักร้านนี้แล้ว แล้วก็เลยบ่ค่อยได้แวะนะคะ ก็คือก็สินานๆมากินค่ะ บางเทื่อเราก็สิอยากกินพิเศษแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เฮ็ดกินเองบางเทื่อก็บ่ถูกใจปานใด ร้านใดเราแซ่บเราก็ไปกินนะคะ อู้ย สวบๆๆ กินฟ้าวกินนะคะ บ่แม่นหยังเดะค่ะ <laughs> แซ่บๆค่ะ จิ้ม กะปิไปพร้อมค่ะ จิ้มพริกสด จิ้มกะปิไปพร้อม อู้ย แซ่บ แซ่บหลายค่ะเมนูนี้นะคะ นานๆเทื่อได้กินนะคะ เส้นหมี่ มักกินเส้นหมี่ค่ะ แต่ก่อนก็กินแต่เส้นเล็กค่ะ เดี๋ยวนี้ก็กินเส้นหมี่ค่ะ รู้สึกว่ามันแซ่บนะคะ ได้อีกรสชาติหนึ่ง บ่คือเส้นเล็กนะคะ เส้นหมี่เบนสิกินประจำเลยนะคะ แซ่บแซ่บค่ะทุกคนมาเด้อค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ร้านนี้อยู่พิกัดหลังตลาดนะคะ วัดบ้านนานะคะ ตรงนี้อยู่ติดกับร้านหยอดเหรียญนะคะ ซักผ้าหยอดเหรียญเลยค่ะ แซ่บๆคือกันนะคะ ถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดสิเบิดก่อนกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ข่อยเบิดทีหลังนะคะ <laughs> แฟนเพิ่นก็สิกินเบิด ก่อนเบ้นนะคะ เพิ่นกินยัดเอายัดเอาเลยนะคะ ส่วนเบนก็อย่างที่เหลือค่ะ สภาพเห็นนะคะ เกลี้ยงถ้วยเกลี้ยงจานน้ำกับเกือบเบิดถ้วยค่ะ หลังจากนั้นเบนก็สิพากันเดินทางกลับเด้อจ้าอันนี้ก็สิเป็นตลาดนะคะ ที่ตลาดที่มาซุมื้อซุมื้อนะคะ มาซื้อกับข้าวพอเราเดินทางมาแล้วเราก็สิมานี่เลยขี่มอไซค์ขึ้นตึกกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเบนพักอยู่ชั้น4นะคะ กะสิย่างขึ้นบันไดค่ะ
อ้าวคุณนาย
ให้เพิ่นขี่มอไซค์ขึ้นไปเลยค่ะอู้น้องหมาอยู่นี่น้องหมาก็หลายค่ะอยู่ตึกนี่ค่ะ ส่วนสิย่างฮอดค่ะทุกคนกินมาบางอย่างนี่ย่อยเบิดเลยค่ะ อู้ส่วนสิฮอดชั้น4นะคะเมื่อยนะคะ
เมื่อย
ลิ้นห้อยเลยแหละ
สิฮอดชั้นสี่ได้